กราบสวัสดีเพื่อนเพื่อนพี่น้องทุกท่านนะยินดีต้อนรับสู่ช่องทุกเกมก็อยู่ผมนะ เกมสโตร์ไทยภาษาไทยนะก็ทอยลูกเต๋า RPG นั่นเองนะฮะก็น่าเล่นอยู่นะ ก่อนไปเล่นเกมใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยแนะนำร้านไปท็อปอัพนะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องโอท็อปอัพนะมีทุกเกมให้ท่านเลือกเติมไม่ว่าจะเป็นเกมในสโตร์ไทยใหญ่ๆมีหมดไม่ว่าจะเป็น Genshin Impact นะ Honkai Star Rail แล้วก็ TOF Cabal นะและ Unlock Summoner War ทุกเวอร์ชันนะ Saint Zero นะแล้วก็ ขาดไม่ได้ครับ Ragnarok Rebirth นะฮะ หรือไปดูที่เว็บไซต์หลักเราก็ได้ว่าร้านรับเติมเกมอะไรมีเยอะแยะมากมายนะฮะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องโอท็อปอัพไม่มีการ refund แน่นอนนะครับผม มาดูนะครับผม ให้เลือกตัวละครก่อนจะมีอยู่3ตัวนะครับผม นักเวท โจร คนป่าแล้วกันนะฮะ ก็สีสันสดใสนะครับผม ก็มี arena นะหาว่าไปนะครับผม นี่มาดูผมก็ไม่เคยเล่นนะ อ๋อทอยลูกเต๋าได้อาวุธ เอามาใส่ เหมือน idle เลยว่ะเนี่ยเนาะเหมือนเก็บ idle เก็บเวลแต่มาในรูปแบบ ทอยเต่าเนี่ย ก็ชัดเลยเนี่ยแล้วก็มี quest ให้ทำด้วย ซ้ายมือนะผม นี่พอเมียไหนดีก็มาแทนที่นะครับผม นี่ก็มันก็จะบอกทอย5ครั้งนะฮะ กรุณเอาอันนี้ของดีมาใหม่ติดตั้งไปเลยเลเวล2ทำควบคู่กับ quest ซ้ายมือไปด้วยนะฮะตรงนี้ เฮ้ย สรรหาดีเว้ย <laughs> ผมนึกว่าเล่นแบบเกมเศรษฐีไม่ใช่นะ เป็น idle แต่มาในรูปแบบทอยลูกเต๋าแล้วก็มีอาวุธใส่ ครบเซตถ้าเก่งขึ้นก็ ผมเห็นในที่โหลดมันไปสู้ด้วยนะ อันนี้ย่อย มันมีออกไปต่อสู้ด้วย แต่ช่วงแรกอาจจะเก็บลูกเต๋าก่อนเนี่ยมันจะมีประจนภัยตรงนี้ เห็นไหม อันนี้ให้เปิด อันนี้จับคู่เหรอ แล้วก็รับลูกเต๋าไปนะผม ก็ทำตาม quest ก่อนนะผม นี่มีภาษาไทยก็อ่านเอานะ มันมีสร้างอะไรไม่รู้ต้อง1,000ถอยไปต่อครับผม มีล็อกอิน7วันนะผม เดี๋ยวพาไปดูนะ อันนี้ใส่ไปก่อน ผจญภัย บรรลุกิจกรรมหลัก5อัน อ๋อ ก็ถอยไปก่อนนะผม อันนี้ย่อยทิ้งไปเลย อันไหนที่ดีก็ใส่ไปนะ อันไหนไม่ดีก็ย่อยทิ้งไป นี่ อันนี้มาใหม่นะ ดีกว่าม่วงด้วยนะครับ ใส่ไป อันนี้ก็ย่อยทิ้ง นี่ได้แล้ว5ใบ ผจญภัยต้องแรง5หรือเปล่านะ เดี๋ยวดูก่อนนะ อันนี้7วันแจกอะไรครับ โอ้โห อะไรบ้างก็ไม่รู้นะ พวกเรามือใหม่แล้วก็ไม่รู้อะเนาะ แต่บรรยากาศมันก็ได้อยู่นะ อันนี้ฟรีไปก่อนนะผม อันนี้แชร์เรียกดูได้นะครับ อันนี้แทนที่ไปนะครับผม อันนี้ย่อย ถอยไปเรื่อยๆ อันนี้เอาอันเก่าดีกว่านะครับผม อันเก่าเป็นสีม่วง อันนี้ เอาอันเก่าดีกว่าเนาะ อันเก่าเวล5อันนี้รับของไปนะผม นี่มาแล้วการผจญภัยเปิดแล้วครับผม อันนี้กดดู status ก็ยังเนี่ย ยังนึกว่าเปิดแล้ว เดี๋ยว อันนี้เปิดจะไม่เปิดนะไปก่อน ลูกเต๋ามี700กว่าลูกคิดดูแล้วกันนะ เหลือถุงมือแหวนกางเกงนะไม่มาสักทีนี่มาแล้ว ถอยไปเรื่อยๆครับ เก็บอันนี้เรื่อยๆ นี่แล้วก็เก็บลูกเต๋าต่อนะฮะ อันนี้ย่อยทิ้งไป เอาสีฟ้าดีกว่า เปิดแล้วครับนี่ผจญภัยเปิดแล้วนะฮะ ก็เหมือนไปเจอบอสแหละเนาะ เหมือนวิ่งเก็บเวลแล้ว พอเปิดก็ไปเจอบอสนะฮะ อันไหนสู้ไม่ได้ก็ไปทอยลูกเต๋าเก็บอุปกรณ์เก็บเลเวลอุปกรณ์นะเอาให้ครบ แล้วก็จะผ่านต่อไปได้ แต่ไม่แน่ใจนะจะมีเปิดกาชาตัวละครหรือเปล่า ต้องเล่นยาวๆนะประมาณนั้น ก็ได้อยู่นะ โชที300กว่าดูดิ ตัวเรายังแข็งอยู่นะ ถ้าสู้ไม่ได้ก็ไปทอยลูกเต๋านะหาของ อัพเป็นม่วงเป็นอะไรเงี้ยนะครับ พลังให้มันเยอะขึ้น โอ้โหเว็บนี้ก็พอทนนะ แต่เว็บต่อไปเนี่ยนะครับ ไปเยี่ยงโดนไป500เลยเรา โอ้โหเกือบหมดหลอด ใครตายก่อนจึกจึกเราไปก่อนแน่ๆนะเฮ้ยยังเหลือ <laughs> อันนี้คงไม่ไหวแล้วแหละ กลับเนี่ย แล้วก็ไปทอยลูกเต๋าเหมือนเดิมนะ อันนี้ไม่เอานะ เนี่ยเอาให้พวกเนี้ยขึ้นเวลทุกอย่างขึ้นให้หมดนะ เอาไปอุปกรณ์มั่วไปให้หมดอะไรเงี้ย เดี๋ยวอนาคตอาจจะมีย่อยอัตโนมัติอันนี้มาแล้วนะ เริ่มมาแล้วเหลือกางเกงถุงมือศีรษะ ไม่โผล่เลย อันนี้มาแล้วถุงมือนะผม อย่าลืมรับ quest ก่อนนะเดี๋ยวมันจะสะท้อนลูกเต๋าฟรี เนี่ยรับ quest ตรงนี้ก่อนนะ อันนี้ไม่เอา ดูที่มือใหม่ นี่ก็รับได้เป็น quest เหมือนกัน ก็ประมาณนี้ทอยเรื่อยๆครับ ไม่มีอะไรยาก เล่นเพลินๆสนุกสนุก เดี๋ยวนะอันนี้เกือบพันแล้ว สามารถเลือกได้นะแต่ผมว่าจะเอาอันนี้ ได้ไหม ยังไม่ได้สักใบเลย <laughs> ต้องให้ครบ ก่อนนะจะได้ หาของไปก่อนฮะหาของทำ quest รับไปก่อน เอาง่ายทอยจนเมื่อยมือไม่ต้องห่วง เดี๋ยวไม่แน่หรอกมันคงมีอัตโนมัติมาให้นะครับ ย่อยอัตโนมัติอะไรเงี้ย ได้มาแล้วนี่ของดีครับผม เหลือกางเกงอ่ะมันมา <laughs> มายากจังวะ กางเกงจะได้ครบเซตนะฮะ แล้วต่อไปก็หาพวกม่วงอะไรเงี้ยนี่ไง ใส่ไป นี่ไงมาแล้ว โอ้ กางเกงเทาเนี่ยไม่ใช่ฟ้าไม่ใช่เขียวด้วย นี่โล่มาแล้วครับครบแล้ว เอานี้ดีกว่า เป็นเวล5ก็อย่างนี้แหละครับทอยเรื่อยๆเวลขึ้นเรื่อยๆก็ ไปล่าบอสผจญภัย แล้วก็มี arena นะครับผม นี่ผจญภัยต่อ ไหวไหมไม่ไหวก็ไปทอยต่อ เก็บนู่นเก็บนี่ประมาณนี้ครับ gameplay ไม่มีอะไรมากทอยลูกเต๋า ไงเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับผม